เธอน่ากินมากนี่เด็กฉันจะกินให้ดู ระวังนะร้านเนื้อ กุ้ยช่ายเขาร้อนมาก อันนี้เป็นเนื้อตุ๋นนะ เนื้อน่องนะเธอ หน้าตาดีมากเธอเห็นป่ะ ต้มแซ่บเนื้อกรอบเธอ เธอเดี๋ยวด้วย เนื้อกรอบ โอ้เธอ ตอนนี้ฉันก็อยู่ที่ร้านเนื้อคู่นะจ๊ะ ที่ไอคอนสยามจ้ะเธอจ๋า นี่เมนูที่ฉันไม่เคยกินเลย อันนี้คือเส้นบะหมี่เกี๊ยวกุ้งป่ะ
เกี๊ยวปลา
เกี๊ยวปลา เกี๊ยวปลา เกี๊ยวปลา และอันนี้ก็คือเกี๊ยวปลาแห่กึ๋นใช่ไหมลุงบอล
แห่กึ๋น
แห่กึ๋น แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบว่าฟองเต้าหู้ทอด อันนี้เป็นต้มเล้ง กุ้ยช่าย ต้มแซ่บเนื้อกรอบ มาปรุงให้ดูนะ อ่ะ พริกที่นี่เขาเลิศอย่างเงี้ย เธอดูนี่ พริกดองเขาเลิศจริง นิดนึงอันนี้ว่าสวาดนะเธอ มาอีกแล้ว อันนี้คืออะไรนะลุงบอล เกาเหลาเนื้อน่องลายกินกับอันนี้ กินกับอันนี้ นี่ เธอวันนี้คือกินฉ่ำมากอาหาร คนไว้ก่อนเธอ น่ากินมากอะ มันเหมือนสมัยเป็นเด็กอะเธอ บะหมี่โบราณ แต่ว่าเป็นแบบว่าเป็นบะหมี่เส้นเล็กเนาะ เกี๊ยวปลา เขาเล็กนุ่มอร่อยมาก ไม่เคยกินเลยอะ กุ้ยช่ายทอด ฟองเต้าหู้ นี่ เกี๊ยว เกี๊ยวต้องกินกับนี้ นี่น้ำจิ้มอันนี้ น้ำจิ้มเหมือนคล้ายๆซีฟู้ดอ่ะ อันนี้ดีมาก อันนี้อ่ะ อันนี้ขอใช้มือเลยนะ ร้อน ร้อน เออ ต้มเล้ง นี่ คิดอะไรไม่ออกให้มากินเนื้อคู่นะเธอ บ๊ายบาย